ไหนจะมาสร้างความดีถ้าละความชั่วไม่ได้ ดีไม่ได้แน่ ไปทำบุญก็ไม่ละบาปเอาบาปไปด้วยบุญก็ไม่ได้ บุญทานที่ทำไม่ได้เลย ถ้าคนมาอบรมหรือจะมาปฏิบัติความดีกันถ้าละความชั่วออกจากตัวไม่ได้รับรองดีไม่ได้แน่นอน อันนี้ชัดเจนนะ เอาความชั่วใส่ตัวเต็มเป๋าเต็มกระเป๋ามาแล้วไหนแล้วความดีจะสิงสถิตอยู่ในจิตใจของเขาได้ มันไม่ได้ถ่ายความชั่วจากตัวไปไม่มีทางที่เขาจะดีได้ ดีไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนอะไร ขอท่านทั้งหลายผู้ใคร่ธรรมโปรดตีความหมายสั้น พระพุทธเจ้าสอนสี่ประการ ไม่จะสอนอริยสัจหรือมรรคแปดอันนั้นมันมันกว้างไป เอาใกล้ๆเลยให้เห็นชัด สอนธรรมชาติคนหนึ่ง สองสอนเหตุสอนผล สอนอดีตปัจจุบันอนาคต อดีตปัจจุบันอนาคตคืออะไร สอนว่าอดีตเป็นความฝันปัจจุบันเป็นความจริงอนาคตไม่แน่นอน ไปไหนปากจะไวใจอย่าเบาเรื่องเก่าอย่ามาลื้อฟื้นเรื่องอื่นอย่าคิดกิจที่ชอบทำไมไม่ทำกิจที่ชอบต้องทำ เดี๋ยวจะเป็นคนระยำอับปรีเอาดีไม่ได้นี่อย่างนี้เป็นต้นนี่เหตุผล นี่สอนเหตุสอนผล อาตมาเคยถามหลายคนบอกว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรสอนมรรคแปดสอนศีลสมาธิปัญญาก็ถูกเหมือนกันแต่โดยวิธีปฏิบัติไม่ใช่อยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนี้ สอนเหตุสอนผล อดีตหรือเป็นความฝันอย่าเอามาระลึก ปัจจุบันเป็นความจริงทำงานให้มันเสร็จไปได้ไหม ในปัจจุบันเนี่ยรีบทำให้มันเสร็จ อย่าไประลึกถึงอดีตที่ผ่านมาไม่เกิดประโยชน์ อนาคตไม่แน่นอนอย่าจับมั่นใครมันตายผิดหวังจะเสียใจตลอดชีวิตนี่สอนตรงนี้นะ มีประการที่สามสอนอะไร พระพุทธเจ้าสอนเน้นกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำดีแล้วมันได้ชั่วดูสิทำชั่วได้ดีมีที่ไหน เราทำชั่วเนี่ยใจเลวร้าย ไอ้คนดีเนี่ยเหมือนผึ้ง บินสูงไอ้คนเลวเนี่ยคนชั่วเนี่ยเหมือนแมลงแมลงหวี่แมลงวันชอบบินต่ำๆชอบของเหม็น ชอบของเหม็นชอบของชั่ว ไอ้ผึ้งเนี่ยมันบินสูงมาก มันกินจากเกสรน้ำต้อย หวาน แต่ไอ้แมลงหวี่แมลงวันเนี่ยมันบินต่ำ เนี่ยเห็นดูเห็นชัดน่ะ ท่านจะเป็นแมลงผึ้งดีหรือจะมาเป็นแมลงวันดี ก็เลือกเอาเดี๋ยวนี้ถ้าไม่เลือกเอาก็ไม่เป็นไรเพราะรู้เข้าเข้าใจกันหมดแต่ทุกคน ก็เจริญวัยชนะสาด้วยกันทุกคนแหละ แต่ก็เนี่ยเสียใจแทนบิดามารดา ที่พ่อแม่ไม่ดี อย่างนี้เป็นต้น นี่สอนกฎแห่งกรรมชัด ทำไมไปว่าอ้างไปไกลแล้วเอาใกล้ๆตัวที่เห็น ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจะเห็นได้ชัดเจนมาก สี่สอนอะไรมีสี่ข้อสอนให้ฝืนใจ สอนให้เราฝืนใจ ไอ้คำว่าฝืนใจไม่ได้ดีไม่ได้ ก็ขอประทานโทษในที่ประชุมนี้ จะเป็นลูกสาวใคร ผู้หญิง ที่น่าเกลียดคือผู้หญิงที่ตามใจตัว ผู้ชายที่น่ากลัวไม่รู้จักเกรงใจคน คืนบ้านใครเปิดประตูครัวเลยยังไม่คุ้นกับเขาเลยเนี่ยน่าเกรงขามผู้ชายแบบนี้ ชัดเจนนะ นี่แหละเรื่องเป็นจริงเป็นอย่างนั้น ผู้หญิงขอประทานโทษถ้าท่านมีลูกสาว ถ้าตามใจตัวเสียคนหมดนะ เลวที่สุด อย่าตามใจตัวคนจะดีได้ต้องฝืนใจได้ ถ้าฝืนใจไม่ได้ดีไม่ได้ ทำยังไงก็ดีไม่ได้จะส่งไปอบรมที่ไหนก็ดีไม่ได้ จิตใจมันเหลวมันน้ำเทไปที่ไหนมันก็ไหลไปสู่ที่ต่ำ มันไม่ขึ้นบนภูเขาได้ ก็จึงสรุปให้ท่านฟังว่าความดีต้องมีอุปสรรคความดีเนี่ยทำยาก ไม่ใช่ง่ายเลยคนเรามาถึงได้ทำดีกันยากมาก ความดี สร้างความดีต้องลงทุนความลำบากได้ สร้างความชั่วชอบลงทุนความสบาย ไม่เอางานเอาการเลย นั่นแหละกำลังชั่วไม่รู้ตัวเลยขี้เกียจอย่าสะบัด คนที่ไร้ธรรมะจากขี้เกียจก่อน ขี้โกงอิจฉาริษยา อยู่เต็มเปาเต็มกระเป๋าของไอ้คนประเภทนี้ ถ้าสิงสถิตในความดีไอ้ความชั่วจะหายไปเหมือนอยู่ในความมืด ถ้าหากว่าเรามีไฟฟ้าสว่างไอ้ความมืดมันก็จะหายไปฉันใดก็ฉันนั้นเช่นเดียวกัน นี่ท่านทั้งหลายเอ๋ยลูกผู้หญิง ขอประทานโทษถ้าท่านใครมีลูกผู้หญิงกุลสตรีโปรดสอนวิชาเอกให้วิชาได้ไหม วิชาเอกพระพุทธเจ้าสอนชัดเจน วิชาอะไร ให้ติดตัวเขาเลยแม่บ้านการเรือนเคหศาสตร์แม่แบบแม่แผนแม่ปลานเรือนสามน้ำสี่สร้างความดีในลูกสาว ถ้ามีลูกสาวนะสอนแม่บ้านการเรือน ถึงจะสำเร็จปริญญาโทเอกก็ต้องให้มีแม่บ้านให้ได้ การเรือนเคหศาสตร์จะได้รู้หลักของลูกผู้หญิง ทุกสิ่งผู้เจ้าสอน ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ทำกับข้าวก็ไม่เป็น ไม่รู้จางรับแขกยังไงเดินก็จะเหยียบหัวคนเฒ่าคนแก่ ใช้ได้เหรอ ไม่มีระบบไม่มีระเบียบแต่ประการใดชัดเจนมาก ก็ขอฝากบิดามารดาเลี้ยงลูกให้มันโตปลูกต้นโพให้ได้ลมได้ไหม นี่ความหลับพ่อแม่ เลี้ยงลูกโตมันต้นตาล ไม่มีหลักฐานไม่มีงานทำโตด้วยความสุขหาความสนุกในสังคม มันเสียหายเนี่ยจุดมุ่งหมายอันแรก ไม่ใช่มาแก้ปลายเวทอย่างนี้ถ้าแก้ปลายเวทอย่างนี้อาจจะได้บ้างแต่มันจะน้อย มันไม่มากมายนะ เปลี่ยนแปลงสภาวะได้ยากมาก ถ้าคนไหนที่จะดีได้เปลี่ยนแปลงภาวะได้เขาจะดีเด่นเห็นชัดได้เหมือนกัน แต่ก็น่าสงสาร คนที่ทำไม่ดีเนี่ยขอเจริญพรท่านหัวหน้าศาล ไม่ใช่น่าเกลียด อย่าไปเกลียดคน แต่น่าสงสารควรจะแก้ไขปัญหาเขา เราอย่าไปเกลียดคนทำชั่ว อาตมาแต่ก่อนนี้สมัยก่อนมาเกลียดคนทำชั่ว คนทำชั่วนี่เกลียดมากเดี๋ยวนี้เราเข้าใจแล้ว คนทำชั่วเนี่ยน่าสงสาร ควรจะแก้ไขเขาควรจะช่วยเขาให้พ้นจากความชั่วให้ได้ ปัญหาอยู่ตรงนั้น ขอฝากกรมประชาสงเคราะห์ ช่วยเขาให้ให้พ้นจากอันตรายจากความ ทุกข์ โดยที่เขาไม่รู้เลยเขาหลวมตัวเข้าไปก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็น่าสงสาร ไม่ใช่น่าเกลียดหรือน่ากลัว หรือ ไม่เป็นการพอใจ ไม่ต้องไปคิดตรงนั้นคิดว่าน่าสงสารดีกว่า เราจะทำยังไงจะหาปัญหา ให้มาแก้ ให้เขาได้พ้นจากปัญหาเหล่านั้น ให้เขาได้พบแสงสว่างทางมรรคบัญคาที่ดีสุด เท่าที่จะดีได้ ในอนาคตต่อไปวันข้างหน้าจะเป็นประโยชน์ต่อที่ผลไม่ใช่น้อย เนี่ยขอเจริญพรท่านหัวหน้าศาลเป็นความจริงอย่างนี้ มีความหมายไม่ใช่น้อย อาตมามีจะสงสารคน อาที่เขาทำชั่ว ไม่ได้น่าเกลียดแล้วไม่มีอะไรเลย ปัญหามันก็อยู่ที่เราจะต้องช่วยกันแก้ช่วยกันไข ช่วยกันให้เขากลับร้ายกลายดีกลับให้เป็นคนดี ในสังคมให้จงได้ ก็เป็นประโยชน์ต่อที่ผลไม่ใช่น้อย เพราะฉะนั้นจะตีความต่อไปว่า นี่แหละมาจากครอบครัวพ่อแม่พระพุทธเจ้าสอนชัดเจน ก็ขอฝากผู้ปกครองไว้มีลูกขอให้เรียนหนังสือ ขอหาวิชาใส่ตัวลูกให้ได้ถึงยากดีมีจนไม่เป็นไร พ่อก็จนแม่ก็จน ไม่จนปัญญาไม่จนสติ รับจ้างหากินเอาลูกเรียนเป็นด็อกเตอร์ได้จังหวัดสิงห์บุรีเป็นตัวอย่าง พ่อเป็นจับกัง แม่รับจ้างซักรีด ลูกห้าคนเป็นด็อกเตอร์สามเป็นเถ้าแก่เนี่ยขายทองที่เยาวราชอีกสองคน นี่เห็นไหมเนี่ยชัด เพราะอะไร เขาแก้ตรงไหน ลูกเขาทั้งหมดหกคนเนี่ย ห้าคนนั้นสวดมนต์ภาวนา เจริญพระกรรมฐาน พ่อแม่ พ่อเป็นเชื้อจีนแซ่ตั้ง เมื่อ สองพันห้าร้อย บัดนี้ลูกชายอยู่รัฐวอชิงตัน เป็นปริญญาเอกหมดแล้วลูกมีลูกแล้ว ลูกสาวสองคนเป็นเฒ่าแก่เนี้ยขายทองที่เยาวราชนี่จน แต่ลูกพ่อเป็นนายพลพ่อเป็นเศรษฐีพ่อเป็นอาเซีย ลูกเป็นอาเฮียหลายคน ลูกเป็นอาเฮียสอนลูกเป็นอาเฮียหมด ตามใจลูกเนี่ยขอฝากไว้ด้วยพระพุทธเจ้าตามใจไม่ได้นะ จะไปตามใจกันไม่ได้ตามใจก็เสียคนหมด นี่ตรงนี้น่าจะต้นเหตุ ต้นเหตุติดตามใจปล่อยไปตามอารมณ์ตามใจคนเช่นนี้ จะเสียผู้เสียคนเสียอนาคตของเขาเอง จะเสียใจต่อภายหลังโดยไม่รู้ตัว เราขอฝากท่านทั้งหลายไว้ในโอกาสนี้ด้วย นี่มันมีปัญหาหลายประเด็น แต่คนแก้ผิดหมด กลับไปหาหมอดู ไปหาพระ ให้ ต่อเวรต่อกรรม พระแก้ปัญหา โดยที่ว่าสะเดาะเคราะห์ ลูกไม่ดีสะเดาะให้ดีเป็นไปไม่ได้ อาตมาไม่เชื่อเลย แก้ผิดจุดหมด เคราะห์ไม่ดีก็เอาพระมาสวดมนต์ เพื่อสะเดาะเคราะห์ น่าจะสะเดาะของตัวเองทำชั่วก็ต้องสะเดาะตัวเองคือละชั่วซะ สร้างความดีให้มีปัญญาเท่านี้เองทำไม่ได้ กลับไปแล้วเดือดร้อนพระพระไม่รู้พระก็สวดมนต์แก้ปัญหาให้เขามันก็แก้ไม่ได้ ไปแก้ผิดหลักวิธีการไหนเลยละชีวิตนั้น จะเข้าสู่จุดมุ่งหมายความดีได้ มันจะเป็นความดีที่ถูกต้องไม่ได้เลย ออกมาอย่างนี้ชัดเจนนะ ขอเจริญพรต่อไปเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนให้แก้ปัญหา สอนเน้นข้อหนึ่งก็ขอให้จำไว้เป็นที่พึ่ง มีลูกต้องเรียนหนังสือทั้งนั้น หาวิชาชีพให้ลูกให้ได้ พ่อแม่ต้องเตรียมการ สร้างความดีอันนี้ให้ลูกให้ได้ หาเวลาการให้เป็นประโยชน์ต่อลูกเรียนวิชาความรู้ ปล่อยให้ให้เลเพลาดพลาด ไม่ต้องเรียนหนังสือเลยเหรอ ไม่มีวิชาความรู้ใส่ตัวเอง รับรองไปไม่รอดทั้งครอบครัวครอบครัวนั้นจะเกิดหายนะ จะเกิดความเลวร้ายขึ้นในครอบครัวนั้นแน่นอน ท่านมีลูกห้าคนขอดีสักคนได้ไหม ถ้าลูกดีสักคนครอบครัวท่านไปรอด ลูกห้าคนเนี่ยหมดเสียทั้งห้าคนเลยท่านจะเสียใจต่อภายหลัง ทั้งวงตระกูลด้วย วัดวัดหนึ่งมีพระดีสักองค์ได้ไหม ถ้ามีดีสักองค์หนึ่งก็วัดนั้นก็อยู่ได้ สำคัญไม่ดีทั้งหมดนี่มันก็แย่ เนี่ยเปรียบเทียบให้ท่านฟังตามที่เราคำนวณมาได้ บางบ้านเนี่ยลูกดีเขาคนไม่ได้เลย เลเพลาดพาด มาจากไหนคะมาจากพ่อแม่ ปัญหาที่เกิดขึ้นที่วัดมีอยู่ห้าปัญหา ก็ขอเจริญพรให้ท่านฟังว่ามีห้าปัญหา ปัญหาที่หนึ่งคืออะไรครอบครัวไม่มีความสุขเลย ทะเลาะกันตลอดรายการ อาตมาจอดวัดมาอันดับหนึ่งของวัดอภวันสิงห์บุรี ครอบครัวไม่มีความสุขทะเลาะกันตลอดกระทั่งเป็นด็อกเตอร์ด้วยกันแท้ๆก็ยังทะเลาะกัน มีความรู้ด้วยกันก็ทะเลาะกันไม่มีความสุขในครอบครัวเขา มีลูกก็เสียหมด เอาดีไม่ได้เลยไปนั่งทะเลาะกัน แต่ท่านทั้งหลายมีธรรมะสวดมนต์ไหว้พระเจริญกรรมฐานท่านจะไม่ทะเลาะกันให้เสียสมอง เสียอารมณ์ค้างอารมณ์ค้างมาเนี่ยท่านจะเสียงาน เสียหน้าที่และการงานของท่าน ในอารมณ์ของท่านอย่างนี้เป็นต้น แก้ปัญหาไม่ได้ก็กลายเป็นโรคประสาทไปนี่เป็นปัญหาที่สอง ที่เราจะควรจะแก้กัน ไม่มีสติปัญญาที่จะแก้ปัญหาแต่ประการใดก็กลายเป็นโรคประสาทโรคเครียด เลยโรคเบอร์เลยไม่ต้องเรียนหนังสือทั้งหากัน เลยก็ไม่ได้ผลธุรกิจก็เสีย ทำนาก็เสียค้าขายก็เสีย รับราชการก็ไม่ได้ตำแหน่งแห่งที่แต่ประการใดเพราะแก้ปัญหาชีวิตไม่ได้ สาม จากคำว่า <coughs> แก้ปัญหาไม่ได้ ข้อสามเรื่องอะไร ลูกไม่เรียนหนังสือ ลูกไม่สนใจในการเรียนร้องไห้มาที่วัดพระวันเป็นจำนวนมาก เพราะอะไรตามใจลูกจนเบอร์ไม่อยากเรียนหนังสือไปติดเพื่อนอันธพาล ความผูกพันกับพ่อแม่ไม่มีเลย หาความผูกพันกับพ่อแม่ได้ยาก เลยลูกก็ต้องไปติดเพื่อน ไปรักเพื่อนมากกว่าพ่อแม่ เพราะพ่อแม่ทุกวันนี้ให้โอกาสลูกได้ยากมาก ไม่มีเวลาให้ลูกเลยเพราะเหตุใด ยากจนต้องไปทำมาหากินสามีก็ไปทางหนึ่งภรรยาก็ไปทางหนึ่งเป็นต้น ต่างคนต่างไป ในอย่างเนี้ย แม้มาต่างคนต่างไปแล้วอะไรเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้น ในเมื่อต่างคนต่างไป เลยลูกก็ไม่มีการผูกพันกับพ่อแม่ และกินข้าวกับคนละหม้ออยู่คนละทิศคนละทางนี่ปัญหา เลยลูกก็ไปเลเพลาพาไปพบเพื่อนอันธพาล เพราะฉะนั้นขอเจริญพรว่าคบพาลมันจะได้ผิด คบบัณฑิตได้ผล คบคนชั่วทำตัวอับจนคบคนดีผลจนวันตายเมาเพศแล้วก็หมดค่าเมาสุราหมดความสำคัญเมาการพนันหมดตัวเมาเพื่อนชั่วหมดดี เอาดีไม่ได้แล้วนี่ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่แก้ไม่ได้ เลยลูกก็ไม่เชื่อพ่อแม่แล้ว เพราะความผูกพันกับพ่อแม่ยุคใหม่สมัยนี้ไม่มีแล้ว เลยไปผูกพันกับเพื่อนโชคร้ายไปติดเพื่อนอันธพาล ติดเพื่อนยาเสพติดเลยก็พากันไปเสียหาย พ่อแม่ก็เสียใจโดยแก้ปัญหาชีวิตไม่ได้เลยเพราะขาดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แน่นอน ไม่มีโอกาสที่จะมีคำสอนพุทธเจ้าไว้ในบ้านในครอบครัวเป็นอัปมงคล บ้านทะเลาะกันเป็นอัปมงคล บ้านครอบครัวไหนเป็นอัปมงคล บ้านนั้นเป็นบ้านยักษ์บ้านมาร เสียการเวลาทั้งลูกหลานเอาดีไม่ได้ทั้งครอบครัว ในจุดมุ่งหมายอันนี้สำคัญมากอาตมาประสบมาที่วัดวันทั้งหมด ก็พยายามช่วยเขาอยู่